สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับ วันนี้จะพาพ่อแม่พี่น้องมาชมไม้กวาดครับเนาะ
จัดเตรียมส่งไม้กวาดเนาะจ้ะ
ครับผม
ยังมีคนทักเข้ามาหลายอยู่เนาะจ้ะว่ายังมีอยู่บ่ไม้กวาด
ครับ
ก็ยังมีอยู่เด้อจ้า ตอนนี้บ่ใช่ถักใหม่ขึ้นมาเรื่อยอยู่
ถักเรื่อยๆ ครับ
จ้า นี่ อันนี้ก็เตรียมส่งเพิ่นเนาะจ้ะ
ครับ
นี่ วันนี้จัดส่งไป
ครับ
30 ด้ามเนาะจ้ะ
แข็งแรงทนทานครับเนาะ
จ้า
ไว้กวาดในบ้านในจอง ในห้องครัวครับ
นี่ ตอนนี้บ่าวไซก็ถักกันเองเนาะ
ครับผม
ถ้าชมคลิปเต็มตอนถักก็กลับไปย้อนดูคลิปเก่าได้เนาะจ้ะ
ตอนถักนะครับผม
จ้า อันนี้เฮาก็เตรียมส่งเพิ่นเนาะจ้ะ
ครับ
มัดเป็นมัดเป็นมัดนี่จ้ะ
ครับ
แล้วความหนาแนมเห็นหนาบ่
<laughs>
เอาบ่หนาแฮงก็พอเบามือเนาะจ้ะเนาะกวาดมันจะได้บ่หนัก
ครับ หนาเกินไปก็หนักครับเนาะ
หนาเกินไปก็หนักเนาะ
คนเฒ่าคนแก่เปิ้นกวาดบ้านหนักครับ
จ้ะ อันนี้พอดีมือเบามือ แต่ว่าก็บ่บางเนาะ
ครับ
นี่จ้ะ งามๆ ทั้งนั้นเลย
เป็นงานฝีมือครับเนาะ
สวยๆ ทั้งนั้นเลย
ครับ สวยๆ งามๆ ครับ
จ้า กับฟ้าวเร่งถักแล้วเนาะจ้ะตอนนี้เพราะว่าใกล้เห็ดสิออกแล้วฝนตกแล้ว
ครับ ครับผม เราก็จะถักไว้ ถักไว้เนาะ
จ้า ต้องเร่งถักแล้วเนาะช่วงนี้
ครับผม
วันนี้ถึงหน้าเก็บเห็ดเฮาบ่มีเวลาแล้วเนาะจ้ะ อีกประมาณสิ้นเดือนเห็ดก็ออกแล้ว บ่ฮู้ฝนตกจ้ะว่า
ลุยเก็บเห็ดอย่างเดียวเนาะ <laughs> เข้าป่าอย่างเดียวครับ
จ้า
นี่ก็อยู่บ้านเนาะ
ตอนนี้ก็ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้เนาะจ้ะ
อยู่บ้านเฮาก็ทัก
ยังบ่มีเวลาส่งอยู่ช่วงนี้
ถักยูไว้ รอเห็ดออกครับ
เพิ่นผู้ใดเพิ่นสั่งเข้ามา ตอนนี้บ่าวไซก็ส่งเนาะ
ครับ
อันนี้วันนี้จำนวน 30 ด้าม ส่งออกหมดจ้ะนี่
ครับ
มัดละห้า
มัดละห้าด้ามครับเนาะ
จ้า
สีสันสวยๆ งามๆ ครับ
แบ่ง
อันนี้กำลังเตรียมครับเนาะ
จ้า
เตรียมไว้
เตรียมถัก
ถักไปครับ มีบล็อก
บ่ได้ถักให้เบิ่งเด้อจ้า มื้อนี้ฟ้าวเอาอยู่ <laughs> ฟ้าวเอาไม้กวาดไปส่งเพิ่นก่อนเนาะ
ครับผม
จ้า
ครับ ท่านใดสนใจนะครับ บ่าวไซจะเอาเบอร์โทรโชว์ไว้หน้าคลิปเน้อนะครับ
แอดไลน์เข้ามาได้เลย
แอดไลน์ก็ได้ครับเนาะ
จ้า
มาอู้มาจากันครับ
สอบถามได้เนาะ
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาปี้ลาน้องกันเน้อนะครับ จะเอาไม้กวาดไปส่ง
จ้า
<laughs> ครับผม สำหรับนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวเหนือพาลุยครับ ทางเพจทางยูทูบ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามทุกคอมเมนต์เน้อนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับ ไม้กวาดก็งาม คนถักก็สวยครับ
ดอก